ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือคุณวราลีด้วยนะครับ ไปกันต่อกับเรื่องของปลาหมอคางดำกันหน่อยดีกว่า
อืม
คือณตอนนี้สิ่งที่ชาวบ้านต้องเฝ้าระวังคือเรื่องของทั้งสถานการณ์น้ำหลาก
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของปลาหมอคางดำ
อืม
มันเชื่อมโยงกันเพราะว่าณตอนนี้หลายคนทราบกันดีว่าปลาหมอคางดำอ่ะมันอยู่แทบทุกที่อ่ะของบ้านเราอ่ะในแหล่งน้ำอ่ะ
อยู่ได้ทุกที่จริงๆ ทั้งคลอง
เออ
ทั้งแม่น้ำ น้ำกร่อยน้ำจืดได้หมดเลย
ครับ แล้วคราวนี้ถ้ามันเกิดน้ำหลาก
เออ
มันไหลไปแบบนี้แล้วปลาหมอคางดำที่เคยระบาดอยู่จุดหนึ่งพยายามที่จะกำจัด
ค่ะ
แล้วมันไหลไปกับสายน้ำไประบาดต่อจุดอื่นอีกอ่ะจะทำยังไง
เออ น่าคิดเหมือนกัน เพราะก่อนหน้านี้แค่จะขนย้าย หลายคนยังกังวลบอกว่าทำให้ตายมาก่อนนะ
เออ
อย่างภาคอีสานเขาบอกว่า คือทำให้ตายมาก่อนนะ อย่าเอามาแบบเป็นๆ
เออ
อย่ามาชำแหละที่นั่น
ครับ นี่นะฮะแล้วเรื่องนี้เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเจ้ากระทรวงเกษตรเองก็บอกว่าประชาชนไม่ต้องกังวลนะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยจัดการได้แล้วดูสิหนึ่งเดือนผ่านมาจากปัญหาเรื่องของปลาหมอคางดำเนี่ยเห็นชาวบ้านเริ่มบอกแล้วนะว่าปลาหมอคางดำเริ่มหายากนะ
อืม
นั่นแปลว่าจำนวนมันลดลงหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าล่าสุดที่ฉะเชิงเทราชาวบ้านไปเจอการระบาดเพิ่มขึ้นของปลาหมอคางดำจากช่วงที่มีการเปิดประตูระบายน้ำไปดูภาพกันหน่อยนะครับ
บางวันบางวันมันติดเป็นยี่สิบสามสิบโลเลยนะ
วันถ้ามันเดินมาหลายสิบโล
อ๋อแล้วเมื่อกี้ไปกี่กิโลอ่ะ
สามโล
สามสามโลอันนี้อันนี้ได้อีกเหรอเนี่ย
นี่ยกว่ามันติดบ้างก็เช้าพักเนี่ย
โอ้ ทางนั้นเลยใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยใช่
โอ้โหบานเลยอย่างงี้ สามสามโลอันนี้
นี่เห็นไหมคุณน้องท่านผู้ชม
เออ
ตักขึ้นมานี่บานเลย <laughs> มีแต่ปลาหมอคางดำ
ที่สำคัญ คือชาวบ้านเขาบอกว่ามันมาเวลาปล่อยน้ำนี่สิกลัวตรงนี้นั่นแหละ
เออ นี่ฮะเป็นภาพที่ชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับพบว่ามีปลาหมอคางดำติดขึ้นมาจากการยกยอของชาวบ้านเนี่ยเห็นไหมยกขึ้นมานี่มีแต่ปลาหมอคางดำทั้งนั้นเลยนะครับชาวบ้านบอกว่าเพิ่งเคยพบปลาหมอคางดำเข้ามาในปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่เขื่อนกั้นน้ำเค็มที่บริเวณปากคลองประเวศบุรีรมย์ในพื้นที่อำเภอบ้านโพพังทลายลงมาเมื่อช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการสูบระบายน้ำเค็มทิ้งที่บริเวณสถานีสูบระบายน้ำคลองผีขุดแห่งนี้ทิ้งทะเลทำให้ตอนนี้นะครับด้านหน้าทะเลใกล้ปากอ่าวแม่น้ำบางปะกงมีปลาหมอคางดำลอยอยู่ใกล้กับแนวป่าชายเลนเนี่ยเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะพื้นที่หมู่สิบสี่ตำบลบางปะกงนะครับมีคนเห็นเจ้าปลาหมอคางดำเนี่ยอยู่เต็มหน้าทะเลไปหมดเลยขณะที่เมื่อช่วงเทศกาลวันทำบุญเข้าพรรษาที่ผ่านมานะครับยังเจอปลาหมอคางดำฝูงใหญ่ในคลองขุดใหม่สายนี้ช่วงตรงบริเวณก่อนถึงหน้าวัดผีขุดนะครับแล้วก็ใกล้กับหน้ายอของตนเองอีกเป็นจำนวนมากไปพบเห็นว่าลอยเป็นแพเต็มหน้าผิวน้ำแล้วก็ยังเห็นปลาหมอคางดำเนี่ย มีการว่ายไล่ฮุบกินลูกปลาหัวตะกั่วบนผิวน้ำด้วย
อืม
นี่นะฮะไปกิน <laughs> ปลาเล็กปลาน้อยเต็มไปหมดเลยนะครับโดยพบว่าปลาที่เข้ามาติดยอเนี่ยมีขนาด
โอ้
หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นิ้วขึ้นไปแต่ละตัวนี่จะเป็นแบบนี้คุณน้องท่านผู้ชมอาปากดูหน่อยสิมีไข่ปลาแล้วก็ลูกปลาอมอยู่ในปากแทบทุกตัว
คือมาครบทั้งไข่ทั้งลูกปลาที่พร้อมจะเติบโตนะคะ
เออ ครับแล้วถ้าครั้งไหนนะครับที่ปลาหมอคางดำว่ายเข้ามาในยอของชาวบ้านแบบยกฝูงนะครับพอยกขึ้นมาเนี่ยได้มากถึงครั้งละห้าโลในทุกๆห้าสิบวินาที
อืม
โอ้โหเดี๋ยวนะ หนึ่งนาทีได้ห้าโลเงี้ยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
คือตักมาไม่ต้องดูเลยว่าจะได้ไม่ได้ได้แน่นอน
เออ นี่ฮะแล้วถ้าตีเป็นนาทีเนี่ยบอกว่าช่วงเวลาประมาณสักห้านาทีจะยกยอได้ประมาณหกครั้งทำให้รู้เลยว่าปลาหมอคางดำในคลองขุดใหม่ที่เชื่อมต่อจากตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการมายังอำเภอบางปะกงฉะเชิงเทรานะครับไม่ได้มีแนวโน้มที่จะลดปริมาณลงเลยแต่กลับมีมากขึ้นคือยกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เจอปลาหมอคางดำนะครับซึ่งปลาหมอคางดำที่จับได้ก็ทยอยขายไปให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงปูทะเลในหมู่บ้านเดียวกันโลละสิบห้าบาทให้นำไปสับแล้วก็หว่านให้ปูกินเอาฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะครับ
นี่ยังไม่ไม่ลดเต็มไม่จำนวนไม่ลดเลยเลยดูท่า
ไม่ลดมีแต่เพิ่ม
มีแต่เพิ่มมา
อ๋อมีแต่เพิ่มอ่ะ
ที่ก่อนๆมันแต่มันจะติดน้อยมาตอนหลังนี่ชักเยอะเข้า
เยอะเยอะอ่ะตอนนั้น
อืมช่วงช่วงก่อนหน้ากี่กี่วันที่ติดน้อยๆ
มาเมื่อเมื่อประตูเปิดแรงเนี่ย
ประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งอ่ะจะติดน้อย
ติดน้อยติดน้อยประมาณไม่กี่วันเนี่ย
ไอ้ที่เปิดประตูน้ำเนี่ยเขามันจะมีหลุดไปทะเลไหมคิดว่ามี
มีครับมีแน่นอนแหละครับเพราะตอนนี้ทะเลเกิดเยอะแล้วทะเลเกิดมาทางนี้อีก
อ๋อมี
เนี่ยบางเหมืองเขาบอกมาเนี่ยเนี่ยหมู่สิบห้าเนี่ย หมู่สิบสี่อ่ะสิบสี่เนี่ยติดกับสองคลองเนี่ย
สิบสี่บางปะกงเหรอ
ที่บางปะกงอ่ะเยอะเขาบอกติดยกมาโอ้โหบอกดักรอบมาแซดเลย
พอเปิดประตูน้ำมันลง
ก็ลงไปแล้วก็พอปลามันก็หมุนมันหมุนอยู่ชายฝั่งอ่ะ
ลงไปเนี่ยเนี่ย ไอ้นี่เพิ่งปิดนี่เพิ่งปิดเนี่ยเนี่ย
หมุนอยู่ชายฝั่งมาเข้าตามพอเปิดน้ำแรงๆมันเปิดไปออกไปไกลจริงแต่พอนั้นแต่ก็หมุนอยู่ชายชายฝั่งเพื่อเข้าตามแพรกตามเซาะตามอะไรไง
โอ้โหทำไงดีคุณน้อง
อืม
มันมาแบบเนี้ยและเยอะมากจริงๆนะฮะยกยอขึ้นมาทุกครั้งเจอปลาหมอคางดำทุกครั้งเลยนะฮะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อให้ความมั่นใจเรื่องข้อกังวลว่าเอ๊ะในช่วงน้ำหลากแบบนี้เนี่ยปลาหมอคางดำมันจะไปกับน้ำไหมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วการระบาดมันจะเพิ่มขึ้นไหมจากพื้นที่หนึ่งไหลไปสู่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับซึ่งเรื่องนี้ผู้กองธรรมนัสเจ้ากระทรวงเกษตรก็บอกว่าเอาอยู่นะขอให้เชื่อมั่นว่าจะสามารถจัดการปัญหาปลาหมอคางดำได้อย่างแน่นอนแล้วก็บอกว่าณตอนนี้มีเสียงจากชาวบ้านบางส่วนที่บอกว่าเริ่มหาปลาหมอคางดำได้ยากขึ้นแล้วนี่เห็นไหมแต่ฉะเชิงเทราบอกโอ้โหทุกทุกห้าสิบวินาทียกขึ้นมาเจอเป็นโลอะ
เออ ค่ะ
เออแล้วอย่างนี้จะยังไงกันต่อดีนะฮะ
ต้องเอาไปขายให้ผู้กองธรรมนัส
<laughs> ตอนนี้รับซื้ออยู่โลละสิบห้าบาทใช่ไหม
เออ ค่ะ อา